ครับขออนุญาตครับ
ครับผม
แนะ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 ดูเขา
แหม มันเสียวเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย อย่าไปเล่นอย่าไปเล่น
พี่เต้มาเชียวพี่เต้มาเชียว
ได้จากพี่เต้หมดเลย
เขินจะเข้าหลังใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้
มวยไทยสนุก
แรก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 
ลุ้นดีด้วย
มันสนุกไงมันขามันไม่เจ็บมากเลย
ลุ้นดิ ไม่รู้ว่าใครจะเจ็บก่อน
มวยไทยใช้ขาด้วยเหรอคะ
อ่ะ
ทางพี่เต้เมื่อวานโดนแล้วเกือบพี่เต้เนี่ยแล้วก็กดผมลงแล้วก็ทุบโตนเลยผมได้
ใส่แล้ว 2 ขีดต้องชาแล้ว
ไอ้โหดพี่เต้อะ
พี่หญิงใส่จากข้างบนเหรอ
พี่เต้ชอบใช้ เราก็เรียนแบบเขาไปเรื่อยอะ เจ็บปะ
เออโอเค
ถอยหนูจะพี่หญิงไม่ถ่ายนะเสื้อบ้านทั้งไทย
รู้ทันน่ะ รู้ทันน่ะ
ไม่มีบินเดียวเลย
ร้ายกาจมากเลย
ต่อยบ้างต่อยบ้าง
เฮ้ยมัน
แนะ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 
เดี๋ยวเขาลงให้คนอื่นดู
พี่ไอรู้เลยเหรอ
โอ้
เอ้
นี่
ย
เข้าด้วย นี่ก็เข้าเหมือนกัน สนุกแล้วอย่างนี้ แม็กสนใจไหมแม็ก
เดี๋ยวแป๊บนึง
ฮาแม็กกี้อาภา
มวยสากลกับพี่แล้วขาใช้งานไม่ได้แล้วเนี่ย
มวยสากลกับพี่ค่ะใช้งานไม่ได้เลย
เกือบแล้วเนี่ย
ซูมเข้าใกล้หน่อย
หนีบเลยอ่ะโอ้โหหนีบอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยพูดเดียว
เฮ้ย
พูดไป
ทำไมเกาะป้องกันมันเยอะมากเลยที่เนี้ย
อืม
นี่พวกอะไรป้องกัน
แต่ไม่ค่อยจะใช้กันเด่น
ไอตัวเสื้อมันเกาะหนูเห็นใช้เลยเขาเอาไว้กันอะไรคะ
ลูกจิกนั่งรีดดูนี่
ช่วยไป
อันนี้อันนี้
หลอกหลอกหลอก
จบจบ แกล้งแกล้งแกล้ง
เปียกยาเลยพี่
เกือบโดน
พี่เท้าเขาขาวมากเลยจะเห็นนะ
แหม
ล้างทีนึงยังขาวเลย
อ่ะอีกครั้งนึง อีกครั้งนึง
2 นาทีผ่านไป3 นาทีแล้ว
โอ้โห กำลังคิดว่า
ขายกไม่ขึ้นแขนก็ยกไม่ขึ้น แต่อยากจะเล่นมีอะไรป่ะ
มี
กวางเหลือหลังกวางเหลือหลัง
อย่ายุขึ้นมันด้วย
กว้างเหลียวหลังรถมาแม็ก อยู่ตรงนี้ไม่เห็นกล้องเลยพี่
เกือบเข้านะจ๊ะ
เนาะได้เนาะ
เกือบไปเหมือนกันนะจ๊ะ
<laughs> มันสามารถกล้องนี้มันสามารถส่งปล่อยใน
เอาซอฟต์
ให้ความสูง
YouTube ได้ปะคะ
อืม
ปล่อย
อุ้ย
ลงไปใน YouTube ได้ปะ
อืม
เมื่อกี้ถ้าเกิดมันไอ้นี่แบบ
ปล่อยไปเลยเหรอคะไม่ต้องใช้เชื่อม
มันเปิดเลยนะ
เฉียววู่เลย
ต่อกับอะไร
อืม
อ้าว
มาต่อเอาสักนิดนึงให้โค้งเอ็กโค้งแขก
จะ4 นาทีแล้ว
นี่
อุ้ยแน่นแน่น
เดี๋ยวมันไม่ใช่ผมเตะ มันไม่ซ้ำรอยกับเมื่อวานเนี่ย
ขวัญเลียมขวัญเลียม โอ้ยโหดอ่ะ
อืม
อือหือ คือกดอะไรได้ด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษขอโทษ
โอ้ ย
ขอโทษ
สุดยอด
ขอโทษ ไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจ
สุดยอดสุดยอด
พอดีมันรูมันใหญ่มาก
รู้ครับ
เดี๋ยวอย่าทำผมนะ
นี่
แกผมขอโทษ
เฮ้ยเราไม่ใช่คนแบบนั้น
เล็กมาแล้วผมต้องเอาจริงหน่อย
นะ30 วิมาลุยเลยเร็ว
เราไม่ยอมหรอก เราไม่ยอมหรอก
นี่นี่ไอ้
อ่า
นี่
โอ้ย
เดี๋ยวน้องเขาตายแล้วคุณเลย
มากระทืบลงไป
เฮ้ยโอ้มันสูงกว่า
10 วิ
ลงไปขาลงไปนี่
มันสูงกว่า
เราต้องลงไป แล้วพอลงแล้วก็เตะ
หมดเวลา
นี่ หมดเวลา
โอ้
นี่แถม
หมดยังหมดยัง
ได้
หมดแล้วหมดแล้ว
เอา
ลูกสุดท้ายลูก
มา
มา
ลูกเดียวนะ ต้องแบบนิ่งๆเลย ได้ใครตี เอาละ มันลูกเดียวเอามาใหม่
เอา10 นาทีไปเลยไหมเนี่ย
เขาเรียกลูกด่วนลูกด่วนเลย
เอาผมละมา
พี่คนได้กันกี่นาทีกันแน่
ลูกนี้ขอช้าหน่อย
อาจารย์
ตอนนี้เขายิงลูกโทษกันอยู่ พี่ไม่เข้าใจนี่แข่งอะไร
ไม่คือแข่งตอนแรกหมดเวลา
ราคานี้ไว้ใจ
ตอนแรกพี่ก็นึกว่าดูมวย
แล้วขอแถมลูกนะ
ไซโคไซโคไซโค
เฮ้ยเสียวไหมเนี่ย
เอาขอ5 ทีนะพี่
ฮะ
มันจะไซโคไปเรื่อยๆ5 ที
นี่เอาอีก5ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับมันเป็นลูกสุดท้ายของผมไง
อ๋อ
เอาอีก5 ทีโอเคจับไปเลย
เฮ้ยโอ้โหมัน โอ้ยงานละเอียดอ่ะ งานละเอียดอ่ะ
ได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอ้เจ๋งมากเจ๋งมาก
ได้ก็เลย พอดีผมได้พี่เต้เมื่อวานไงอาชีพกระทืบอะ
เข้าด้วยนะเมื่อกี้
ลงมาหลายลูกนะเกือบกดลงอ่ะ
พี่ยังอัดอยู่เนี่ยที่คุยเมื่อกี้
เอาดีครับได้เลย